กุ้งตัวใหญ่ๆสวัสดีจ้าสวัสดีพี่น้องปองปายสู้ผู้สุขคนจ้ามื้อนี้มาพ้อกับสาวอีสานพาแซ่บคือเก่าพี่น้องจ้ามื้อนี้สาวอีสานนี่ตำกุ้งสดพี่น้องข้าวปุ้นแก้มพี่น้องจ้าแรดิชหัวหอมแขกพี่น้องจ้าแคบหมูจ้าพริกหวานพี่น้องจ้ามาจ้าแซ่บๆกับสาวอีสานกินเผ็ดๆตำเผ็ดๆไล่หวัดพี่น้องจ้าเว้าหลายกินโลดพี่น้องมาจ้ะคำใหญ่ๆใส่มือนี่แหละพี่น้องอืมอืมแซ่บพี่น้องจ้ะน้ำปลาร้าแซ่บพี่น้องอืม สับ กระเทียมพี่น้อง สวงเลยพี่น้องจ๋า มาได้จ้าพี่น้องจ๋า กุ้งตัวใหญ่ๆ อืม สาวอีสานตำทั้งพริกแห้งพริกสดพี่น้องจ๋า เผ็ดมาก ตำบ่เผ็ดกับบ่ส่วงพี่น้องจ๋าไล่หวัด หอมแขกกับหวานจ่วยๆพี่น้อง สมอยากอีหลี ข้างนอกก็ฝนตกพี่น้อง อากาศบ่ดี บ่มีแดดเลย แซ่บพี่น้อง กินบ่ปากบ่เว้า แซ่บมากจ้ะพี่น้องจ้ะ เอาละจ้าพี่น้องอิ่มแล้วจ้ะ อิ่มแล้วก็ลาพี่ลาน้องไว้พบพ้อกันคลิปหน้านะจ้า